อ่าครับเดี๋ยวจะแกะกล่องนะครับ Yamaha PSR-E สี่สี่สาม นะครับ ส่งมาจากบางกอกน้อยนะครับกรุงเทพ ครับผม อ่านะครับผมมาแล้ว PSR-E สี่สี่สาม นะครับผม เข้ามาใหม่หนึ่งเครื่องนะครับ สภาพสวยงามนะครับ เปิดเครื่องให้ดูปึ๊บ อืมครับ หน้าจอสวยงามนะครับ รุ่นนี้เสียงดีเลยนะครับ ไร้ที่ตินะครับ body ไม่มีแตกนะครับผม เครื่องนี้มาพร้อมกระเป๋านะครับ กระเป๋านี่บุฟองน้ำอย่างหนานะครับ อย่างดีเลยนะครับผม ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ